สรรพคุณของพืชกระท่อมนะครับ ผมจะเล่าประสบการณ์ของผมให้ฟังเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยเลยนะครับ เป็นเรื่องจริง เมื่อก่อนผมจะเป็นภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้อากาศถามแม่ผมได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็น น้ำมูกจะไหลย้อยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็หายใจไม่ได้ครับ จะคัดจมูก จมูกจะตันทั้งสองข้าง หายใจไม่ได้เลยทั้งสองข้าง แล้วก็ จะจามไม่หยุดเลยจามอยู่แบบนั้นนะครับ ผมเป็นตั้งแต่เด็กจนถึงอายุ 20 ปีนะครับ ไม่หาย เคยกินยาแก้แพ้ กินยาแก้แพ้แหละครับ เวลาเป็นนะก็กิน แต่ต้องกินทุกวัน พอกินทุกวันทีนี้มัน พอเลิกกินมันก็เป็นอีกครับ ก็เลยไปหาหมอไปโรงพยาบาลเขาให้ยาแก้แพ้ ชนิดรุนแรงมาให้ผมกินนะ ผมก็ กิน 1 เดือนครับ เขาให้มา 1 เดือนชุดนั้นเนาะกิน 1 เดือนกินจนหมดยา พอยาหมดก็เป็นอีกครับ ผมกลับไปหาหมอ จนหมอบอกว่า ไม่จ่ายยาให้แล้วไม่ให้กินแล้วนะครับ มันมีผลต่อร่างกายกินประจำเป็นเวลานานไม่ได้ครับ ผมก็ทำทุกอย่างเนาะแม่ก็ ไปหาใบพับพึงอะไรมาได้ยินอะไรเขาบอกมาก็มาทำเนาะต้มน้ำพับพึงอาบ แก้แบบแก้โรคภูมิแพ้โรคภูมิแพ้อากาศอะไรแบบเนี้ย ผมทั้งอาบทั้งแช่ไม่หายครับผม แล้วผมก็ได้พืชกระท่อมนี่แหละครับ ตอนนั้นเพื่อนก็แนะนำให้ผมก็เคี้ยวแค่ใบเดียวนะครับ ปรากฏว่าหายเลย มันดีจริงๆครับมันดีเกินดีเวอร์ ผมก็เลยกินมาตั้งแต่นั้นเลย โดยที่ไม่คิดเลยครับว่าทุกวันนี้ จะไม่เป็นอีกเลย ผมหายขาดแล้วครับ ทุกวันนี้คือไม่มีอาการหวัดไม่มีอาการคัดจมูกอีกต่อไปนะครับ วันนี้ที่ผมกล้าพูดเพราะอะไรก็เพราะว่ามันปลดล็อกแล้วเสรีแล้วนะครับ ผมเองผมก็เป็นคนที่เคยกินใบกระท่อมมาก่อน ก็กินอยู่ตอนนี้ก็กินอยู่นะครับ ก็นั่นแหละสรรพคุณนะสำหรับผมเองที่ผมเจอมากับตัวแล้วผมกินผมใช้เวลาอยู่กับพืชกระท่อมนี้ตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับ แล้วอีกอย่างเลยนะครับที่ผมสังเกตดูแล้วว่ามันเป็นเพราะใบกระท่อมที่ผมกินนี่ก็คือร่างกายของผมมันไม่อ้วนครับผมกินข้าวเยอะนะทุกวันนี้แต่ว่าไม่อ้วนครับ เพราะว่า มันป้องกันโรคอ้วนโรคไขมันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ใบกระท่อมนี่นะครับ ผมไม่ได้จะมาแนะนำให้คนอ้วนนะว่าคนอ้วนต้องกินใบกระท่อมนะถึงจะลดความอ้วนได้ผมไม่ได้แนะนำแบบนั้นนะครับ แต่ว่าผม บอกสรรพคุณแนะนำสรรพคุณให้ฟังเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะว่าผมกินแล้ว มันดียังไงมันมีอาการยังไงมันเป็นยังไงมันมีผลเสียยังไงก็เนี่ยแหละครับผมเอามาพูดให้ดูเนาะผลเสียไม่มีผลเสียเลยครับที่ว่าผม กินมานะครับยังไม่เคยมีผลเสียอะไรกับร่างกายนะแต่ว่านั่นแหละครับผลดีก็คือว่าทำให้ผมหายจากไข้หวัด หายขาดเลยนะครับจากไข้หวัดแล้วก็ทุกวันนี้ผมยังไม่อ้วนเลยนะครับลดน้ำหนักเท่าเดิมเหมือนเดิมตลอดนะครับ ก็ที่ผมจะพูดก็มีแค่นี้แหละครับสั้นๆเดี๋ยวจะยาวเกินไปเนาะคลิปนี้ก็มีแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ